วันนี้อยู่ที่โรงผลิตรถของ เอส ซี Used Car นะครับ ดูรถไม่เป็นก็มั่นใจซื้อรถกับเฮียหมูได้นะครับ รายละเอียดทุกจุดต้องบอกว่า ไม่มีหลุดลอดออกไปก่อนตั้งขายแน่นอนนี่เลยเปลี่ยนยางใหม่แล้วนะครับ ก่อนไปตั้งขายนี่นะครับ roll bar ที่เคยบอกว่าใส่ของใหม่ นี่คือใหม่จริงๆนะครับ เห็นไหมครับ แกะของใหม่ๆเลยนะครับ แต่งคันนี้เป็น four wheel ใครอยากได้ four four เฮียหมูจะใส่ดอกแบบ all terrain แบบนี้ใส่ roll bar แบบ four wheel คันนี้ four แท้นะไม่ใช่เอาสติกเกอร์มาติดหลอกๆนะครับ แล้วมาดูขั้นตอนนะครับ นี่รถทุกคันก่อนไม่ตั้งขายก็คือจะต้องมาตั้งแบบนี้มาตากล้องเข้ามาเฮียหมูพามุดลงดูใต้ท้องเลยแล้วกันเนาะใต้ท้องรถ ลูกค้าหลายคนอยากดู ซื้อคันไหนกับเฮียหมูก็ได้นะ เอาเข้ามาแล้วยกหอยดูใต้ท้องแบบนี้ ให้ดูท่อรถ ที่ปีใหม่เลขไมล์น้อย ความสดมันจะต้องเบอร์นี้ ยางคันนี้ดูจากสภาพยางเลขไมล์หลักพันโลแน่นอน ดูยังไงว่าเลขไมล์หลักพันโลนี่นะครับสภาพการใช้งานนี่คือยางเดิมติดรถ ยางเดิมติดรถคือต้องแบบนี้เลยนะครับ คันนี้น่าจะเลขไมล์ไม่ถึงหมื่นโลนะครับ แล้วก็ความสดของรถจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Revo สี่ประตู หน้าใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้นะครับ ปี ยี่สิบสาม เป็นตัว Mid ด้วย ตัว Mid ดูยังไงอ้อไม่ใช่ตัว Mid นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Entry นะครับ Entry ล้อก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ไม่เหมือนกันกับตัว Mid แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวหมูพาดูนะครับว่ารถก่อนไปตั้งขายอ่ะมาดูคันนี้มา มานี่นะครับ รถที่กำลังสปา นี่นะครับ จี อาร์ จี อาร์ ใส่แม็กใหม่ยางใหม่นะครับ สิบแปด ใส่เวล นี่คือ จี อาร์ สีแดง มาดูนะครับ นี่คือขั้นตอนการเก็บรายละเอียดก่อนออกไปตั้งขายก็ คิว ซี คิว ซี ทางโรงผลิตนะครับ จะต้องเช็ครถให้พร้อมนะครับ เพราะว่าออกไปนี่คันนี้มีโช้คค้ำฝากระโปรงด้วย นี่นะครับ โช้คฟังเขาก็อุ้ยดูอ่ะหนูเปิดเปิดใหม่เปิดฝากระโปรง อ่ะนี่นะครับ ข้อดีของมันก็คือเปิดแล้วมันจะเด้งขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับคันหน้าต้องเดิมสนิท แต่ว่าคันเนี้ยรอยถอดน็อตจะต้องมีตัวแรกนะครับ เพราะว่าเขาถอดมาใส่โช้คค้ำฝากระโปรง แต่ตัวหลังต้องเดิมไม่มีรอยถอด ฝากระโปรงต้องเดิมแบบนี้นะครับ จี อาร์ สีแดงใครกำลังตามหานะครับ ก็นี่เลยคันนี้เลยนะครับ สวยแน่นอนรับประกันครับผม